สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30เป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรเมืองทองส.พงษ์อมรพบกับทางด้าน สอนธนงรถสวยจ่าเจต พิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์ คู่ที่2นะครับเพชรที่ส.พงษ์อมรพบกับทางด้านฤทธิชัยพอหอมกลิ่นพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ ทั้งคู่เคยเสมอกันมานะครับคู่ที่3เป็นชิงแชมป์ว่างนะรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 154 ปอนด์ ระหว่างเจ้าอันฟี่จากประเทศอังกฤษซ้อมอยู่ซอเดชพันธ์พบกับทางด้านเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชรหรือเจ้าเพชรสามารถกำนันติ่งชุมแพ พิกัดน้ำหนัก 154 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม พบกับทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับค่อยไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลยโดยเฉพาะช่อง7สีช่อง3อ้อมน้อยเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลย เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยขึ้นชกนะครับราคาสดๆจากขอบเวที เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้เห็นด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับและที่สำคัญ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ และก็ที่ตรงนี้ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่อยากเป็นพี่น้องร่วมใจกับ @PK24 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่ตรงนี้ก็จะมี มวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านมีน้ำหนักมวยมีฟอร์มการชก และมีราคาสดๆส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมใจคานี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ 093 005 0480 ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยนะครับบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจคา @PK24 พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ 2,800 กว่าท่านเลยนะครับต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะคู่แรกนั้นเพชรเมืองทองกับทางด้านสอนธนงมา 105 ปอนด์เท่าพิกัด แพตตี้มา 126.4 ลดไป 0.4 ฤทธิชัยมา 126 ปอนด์เท่าพิกัด อันฟี่กับเพชรสามารถมา 154 ปอนด์เท่าพิกัด เพชรสยามมา 122 ปอนด์เท่าพิกัดสิงห์ดำ มา 122.4 ลดไป 0.4 มีลดน้ำหนักอยู่ 2 คนนะครับ เป็นเพชรตี้ลดอยู่ 0.4 กับทางด้านสิงห์ดำ ลดอยู่ 0.4 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทนะครับราคาเรทวันนี้คู่แรกนั้นเมืองทองเป็นต่อ 5-3 เพชรตี้ฤทธิชัยเรทเปิดใครต่อรอง อันฟี่กับเพชรสามารถนะครับอันฟี่เป็นต่อ 11-8 จะไหลไป 3-2 แล้วนะครับเพชรสยามกับสิงห์ดำเพชรสยามเป็นต่อ 2-1 จะไหลไป 5-2 แล้วนะครับนี่คือราคาเรทมวยวันนี้ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรเมืองทอง ตัวนี้กระดูกยังอ่อนครับชกมา20กว่าครั้งเองส่วนสอนธนงนี่เป็นมวยฝีมือจัดจ้านแต่ตัวเล็กต่อยมานี่ประมาณ60 50 60 ไฟแล้วกระดูกนี่คนละเรื่องแต่ว่าร่างกายก็คนละอย่าง วันนี้ครับเพชรเมืองทองต้นๆเดินเข้าไปรับแข้งเดินเข้าไปรับอาวุธ มีโอกาสพลิกมาเป็นรองด้วยนะครับถ้ามาเป็นรองหรือราคาเบียดเข้าไปที่เพชรเมืองทองเดินจับทันทีเมื่อไหร่ผมมองว่าสอนธนงจะต้านไม่ไหวมีโอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะเปิดหัวมารอเข้าราคาเบียดเป็นทีเด็ดในรายการครับเพชรเมืองทองส.พงษ์อมร ซึ่งมีพี่มรผักสด ทางด้านหนึ่งชัยวัฒน์เอกปัตตานีเป็นคนคุมหน้าเสืออยู่นะครับคู่ที่2ครับเพชรตี้ส.พงษ์อมรคู่นี้เคยเสมอกันมากับฤทธิชัยเพชรตี้นี่ถอยท้องถอยหน้าแข้งเนียนเข่าในเหนียวหนึบส่วนฤทธิชัยนี่ฝีมือดีหลากหลายกระดูกดีกว่าวันนี้เรียเปิดมาใครต่อรอง วันนี้ทางด้านเพชรตี้ก็จะมีทางด้านมรผักสดนะครับเอกปัตตานีหนึ่งชัยวัฒน์ฤทธิชัยก็จะมีทางด้านทีสุวรรณนะครับคอยให้กำลังใจแควฉีดอยู่คู่นี้มวยไม่ห่าง เพชรตี้เดินเตะเดินต่อยส่วนฤทธิชัยถอยตั้งรับผมมองว่าที่ฤทธิชัยดูดีกว่าวันนี้ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่ น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จครับสำหรับฤทธิชัยพอหอมกลิ่น ทนหมัดทนศอกให้ได้ถอยตั้งรับออกฝีมือออกลูกฉลาดน่าจะตัวรอดครับมาดูคู่ที่3กับชิงแชมป์รุ่น154ปอนด์อันฟี่จาก อังกฤษนะครับตัวนี้เตะต่อยสูงยาว ส่วนเพชรสามารถนี่ได้เปรียบความหนาแต่เสียเปรียบความสูงเพชรสามารถนี่ เพชรสามารถกำลังดิ่งชุมแพเดินครับเขาในเหนียวหนึบกระดูกดีกลับมาไฟก่อนไฟที่แล้วนี่แพ้อันฟี่เพราะว่า มันวัดใจกรรมการนะครับ อาวุธนี่ไม่เป็นรองแต่ว่าดูอากาศแล้ว ดูรู้สึกว่าจะเพลียๆจะเหนื่อยก็เลยแพ้ไปวันนี้มาชิงแชมป์ที่ช่องเจ็ดสีวันนี้เพชรสามารถซ้อมอยู่ที่เพชรเกียรติเพชรทีมงานผู้จัด เข่าในเหนียวหนึบกระดูกดีร่างกายเริ่มกลับเข้ามาเข้าที่นะครับอันฟิตต้นๆเนี่ยอาจจะเบียดได้แต่ว่าผมปลายๆผมมองว่าโอ้โห เพชรสามารถเข่าในเหนียวหนึบแข้งเนียน กระดูกดีซ้อมทีมงานผู้จัดด้วยเรทเปิดมาเป็นรองหน้ารองมากครับ เป็นมวยรองที่เด็ดในรายการวันนี้เพชรสามารถกำนันดิ่งยมแปรหรือเพชรสามารถเคสเกียรติเพชรนะครับ มาดูคู่เอกรายการเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม ได้สูงได้ใหญ่วันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อย122ปกติต่อย119ครับเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสสิงห์ดำกระดูกดีแข้งเนียน แต่ว่ากระดูกการชกเนี่ย ใกล้เคียงกันนะครับ เพชรสยามเนี่ยได้สูงได้ใหญ่ ปกติต่อ119วันนี้ปล่อย122เนื่องจาก119เนี่ยทำหนักไม่ค่อยไหวแล้วนะครับปล่อย122มาผมมองว่าเป็นน้ำหนักที่สบาย ได้สูงได้ใหญ่วันนี้ฝีมือกับฝีมือไม่เป็นรองแน่ น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับสิงห์ดำหนักแรงซ้อมอยู่ครับ ทางท่านสจเล็กเมืองนนท์วันนี้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสเต็ป3ตัววันนี้คู่แรกเพชรเมืองทอง คู่ที่2นะครับเพชรสามารถคู่ที่3เพชรสยามสเต็ป3ตัววันนี้น่าติดตาม เมื่อรักเมื่อชอบ3ตัววันนี้นะครับเพชรเมืองทองรอเข้าจังหวะเบียดจัดมาเป็นทีเด็ด คู่ที่2รองไปที่ฤทธิชัย ท้ายๆเอาอยู่ฉลาดกว่ารวดเร็วกว่า ระวังหมัดระวังศอกน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆ คู่ที่3รองเป็นทีเด็ดในรายการนะครับเพชรสามารถกำนันติ่งยมแปรเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรเข่าในเหนียวหนึบร่างกายมาดีกว่า แล้วก็ความเป็นมาดีกว่าวันนี้น่าจะชนะได้ไม่ยาก และเพื่อไรครับวันนี้จัดเป็นทีเด็ดจัดมายาวๆเพชรสยาม ชอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้า สวัสดีครับ